โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยจัดงาน The Wattana Experience ถ่ายทอดแนวคิดการศึกษายุคใหม่ด้วยมาตรฐานสากล สร้างรากฐานเยาวชนสู่พลเมืองโลก เพราะการศึกษาคือพื้นฐานที่ดี คือจุดเริ่มต้นสำหรับการเติบโตอย่างมั่นคงของเด็กทุกคน โรงเรียนจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ให้ความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการหล่อหลอมทักษะชีวิต คุณธรรม และคุณภาพของความเป็นมนุษย์ โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย จึงได้จัดงาน The Wattana Experience ขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดบ้านต้อนรับสื่อมวลชน ร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความสุขและคุณภาพแบบวัฒนา และรับฟังแนวคิดการจัดงานศึกษายุคใหม่ที่ผสมผสานความเป็นเลิศทางวิชาการ ความเป็นสากล และนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อสร้างรากฐานแห่งความสุข และความสำเร็จให้กับเยาวชนไทย
สำหรับเด็กอนุบาลนะคะ อันนี้ใช้กับเด็กอนุบาลเท่านั้นนะคะ คือไม่เร่งเขาค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อต่างๆของเขายังไม่ได้พัฒนา ถ้าเราไปเร่งเขามากเนี่ยนะคะ อย่างกล้ามเนื้อมัดเล็กเขายังไม่พัฒนา จะให้เขาไปเขียนอะไรเนี่ย เราก็ทำให้กล้ามเนื้อเขาเสียค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากเร่งค่ะ แต่ว่าเราอยากให้เขาพัฒนาในด้าน discipline นะคะ การที่มีวินัย การที่จะใช้ชีวิต การอยู่กับเพื่อน แล้วก็การทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะ
ในส่วนรางวัลที่ได้นะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยเริ่มจากการประเมินของสมศนะคะ ที่เราจะต้องรักษาคุณภาพของเราไว้ เราได้โรงเรียนพระราชทานนะคะ ทั้ง 3 ระดับ ซึ่งเราจะต้องทำเนี่ย3 ปี 1 ครั้ง รวมแล้วเป็น 10 ปีจะได้โล่และก็จะได้เกียรติบัตรนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรักษาคุณภาพ ในส่วนที่เราได้มาปัจจุบันนี้ก็คือว่าการที่สมศให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของ best practice นะคะ เรื่องแรกเลยที่สำคัญคือระบบประกันคุณภาพโรงเรียนนะคะ เราทำอย่างครบวงจร PDCA นะคะ หลังจากนั้นก็มีการแบ่งปันประสบการณ์ไปให้กับโรงเรียนในสภาคริสตจักร มีโรงเรียนรัฐบาลที่มาดูเรานะคะ ระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็มี 3-4 มหาวิทยาลัยที่มาขอดูงานกับเราด้วย อันที่ 2 ที่มีความโดดเด่นคือระบบการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนและการจัดประสบการณ์นะคะสำหรับนิเทศแบบการจัดประสบการณ์นั้นเราใช้ในเรื่องของ Lesson Study ซึ่งมีกระบวนการ 3 ขั้นตอน Plan Do และ See นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่คุณครูได้ออกแบบการเรียนรู้จากประสบการณ์นำไปสอนและมาสรุปร่วมกันนะคะนำข้อคิดเห็น ข้อที่เราจะต้องพัฒนานะไปพัฒนาร่วมกัน แต่ในส่วนของประถมศึกษานั้นเราใช้ WWA Model นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการรวมตัวรวมใจ การทำงานร่วมกัน และการสรุปงานร่วมกัน ทุกอย่างที่เราทำนั้นจะเป็นกระบวนการนะคะ และกระบวนการของเรานั้นจะเริ่มต้นด้วยการวางแผนนะคะ แล้วก็เริ่มในการที่เราทำร่วมกัน มีการที่จะสะท้อนผลและมีการปรับปรุงนะคะ สิ่งที่เราภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของพลังจิตอาสานะคะ เราใช้โมเดลตรงนั้นว่า Give นะคะ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ดังนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆของเราเนี่ยก็จะฝึกในการที่จะมีจิตอาสา มีการร่วมถวายนะคะในการที่จะทำงานแม้กระทั่งเด็กเล็กๆประถมศึกษาเนี่ยค่ะเราพาเด็กๆของเราไปทำความสะอาดที่คริสตจักรวัฒนาซึ่งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยค่ะเป็นการสร้างให้เด็กรู้จักที่จะรักสิ่งแวดล้อมในการที่จะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะคะในสิ่งที่เราภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือว่านักร้องประสานเสียงค่ะซึ่งอาจารย์ลันทิพย์น่ะท่านนำคณะนักร้องนะคะไปขับร้องด้วยตัวเองนะคะเชิญอาจารย์เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะอยากจะบอกว่าคณะนักร้องประสานเสียงเนี่ยนะคะเรียนได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าเด็กสามารถจะเข้ากลุ่มนักร้องประสานเสียงได้เนี่ยเด็กจะได้ คุณภาพชีวิตที่เหนือกว่าเด็กอื่นๆอีกมากนะคะคือจะมีความอดทนสูงมากเลยเขาบินจากกรุงเทพนะคะแล้วก็ไปต่อเครื่องที่ดูไบเขานอนอยู่ที่สนามบินเนี่ยนะคะ5ชั่วโมงกว่าเขาจะขึ้นเครื่องได้อีกเครื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อไปจนถึงเวียนนาแล้วก็ทุกอย่างนะคะกระเป๋าของเขาเขาแพ็คเองเขารู้ว่าเขาจะต้องลากหนักแค่ไหนนะคะแล้วก็ถึงแม้เขาจะไม่สบายหรือเขาจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเขารู้เลยพอเราบอกขึ้นเวทีทุกคนนะคะอย่างที่ไปคราวที่แล้วเนี่ยทุกคนเป็นไข้หวัดใหญ่กันมากมายหลายคนเขาจะดึงไอ้แผ่นเจลที่ดึงความร้อนนะคะออกจากหัวแล้วก็วางเอาไว้แล้วก็ถอดเสื้อหนาวแล้วบอกป้าดูไว้ให้ทีแล้วเขาก็ขึ้นไปบนเวทีร้องเพลงเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาอึดมากล่ะค่ะแล้วพอเขาลงมาจากเวทีนะคะเขาก็เอาแผ่นไอ้นั่นแปะใหม่แล้วก็ใส่เสื้อหนาวแล้วก็บอกป้ามันหนาวเหลือเกินหนาวเหลือเกินก็แสดงว่าความอดทนเขานะคะและเขาก็ได้เหรียญทองค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าการเป็นคณะนักร้องโรงเรียนวัฒนาเนี่ยนะคะได้หลายอย่างมากเลยค่ะที่สำคัญคือได้วินัยได้ความอดทนแล้วก็ได้เรียนรู้คือถ้าเราพูดกันถึงเป็น global citizen เนี่ยนะคะเขาเป็น global citizen เลยค่ะ
สำหรับการทำงานของคณะครูร่วมกันนะคะสิ่งที่เราภาคภูมิใจเลยก็คือว่าระบบดูแลช่วยเหลือค่ะเรามีระบบของเราดูแลตั้งแต่ปฐมวัยประถมศึกษาตลอดจนถึงมัธยมศึกษาเนี่ยเรามีนักจิตวิทยาในการที่จะให้ข้อปรึกษากับเด็กๆและระบบหอพักของเรานะคะเป็นการเสริมสร้างเรื่องของวัฒนา character เรื่องของการที่จะต้องมีระเบียบวินัยนะคะเรามีครูที่จะดูแล 24 ชั่วโมงมีพยาบาลวิชาชีพที่ดูแลอยู่ผลผลิตก็คือว่าพี่ๆนะคะจะได้ดูแลน้องๆคุณครูจะได้ดูแลแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับลูกๆเพราะว่าเวลาเด็กจากบ้านมาค่ะบางทีก็เหงาคิดถึงแม่นะคะอยากให้อ้อมกอดของครูเนี่ยได้โอบกอดวันนี้วันเกิดของคุณแม่หนูนะวันนี้วันเกิดของเพื่อนนะขอท่านผู้จัดการขอผู้อำนวยการหรือคุณครูได้อธิษฐานเผื่อนี่แสดงว่าเราหยั่งรากลึกในความเชื่อและเด็กๆก็รักคุณครูและให้คุณครูเป็นคำอวยพรตัวอย่างสองท่านนะคะที่อยู่ข้างๆนะคะน้องเฟรนน้องฟางอันนี้ครูรักมาไม่ทันที่น้องอยู่ในหอพักแต่คุณครูเล่าให้ฟังว่าถึงเวลาเป็นที่ที่จะต้องดูแลเวร ก็จะมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบเอาสักนิดไหมคะจะได้เข้าใจค่ะค่ะ
ค่ะจะได้เล่าให้ฟังหน่อย
เล่านะคะ
ปกติใช่ไหมคะในความเป็นศิษย์เก่า ทุกคนก็คือจะต้องผ่านช่วงเวลาที่จะเป็นพี่เวรมาก่อนฉะนั้นฟางเฟย์ก็จะมีช่วงเวลาที่แบบบางทีต้องกลับบ้านเพื่อไปซ้อมเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเข้าโรงเรียนช่วงประมาณเกือบแบบตีสี่กว่าๆเกือบตีห้าเพื่อที่จะมาแบบดูแลน้องๆชั้นอื่นไปคอยแบบปลุกตามเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหน้าที่พี่เวรก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการฝึกความรับผิดชอบให้กับเราแล้วก็ฝึกความกระตือรือร้นนะคะ
รู้อายุนะ10 กว่าปีแต่ว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมามันจะ feel like home คือรู้สึกว่านี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราใช้ชีวิตคือฟังอยู่วัฒนาตั้งแต่อนุบาลค่ะจนจบม.6 เลยก็เต็มแบบเต็มกราฟเลยแล้วก็มาทุกครั้งก็ยังร่มรื่นทุกครั้งค่ะ
ค่ะอยากให้คุณพ่อจ็อกเกอร์พูดนิดนึงคุณพ่อเพิ่งเอาลูกมาไว้นะคะสองคนและเด็กทั้งสองคนมีความสามารถศักยภาพที่แตกต่างกันโรงเรียนได้ดูแลลูกของท่านอย่างไรคะค่ะ
ก็ของผมเป็นฝาแฝดนะครับที่เพิ่งเข้ามาม.1 แล้วก็ น้องๆก็เป็นเด็กที่ชอบ ใช้คำว่า กิจกรรมนะครับซึ่งที่เนี่ยมันตรงคอนเซปต์ก็คือคุณธรรมนำวิชาการ
ค่ะค่ะ
<laughs> เข้าทางผมเลยบวกกับว่ายุคนี้ผมมองว่าที่เนี่ยคือ safe zone ของเด็กผู้หญิงในยุคที่โลกมันหมุนไปค่อนข้างจะเร็วนะครับด้วยเทคโนโลยี
ใช่
เราไม่ปฏิเสธครับแล้วก็ชอบคอนเซปต์ของที่นี่ว่าให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าผสมผสานให้มันกลมกล่อมในการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียน ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่า เห็นตัวอย่างรุ่นพี่หลาย ๆ ท่านบวกกับได้เข้ามาสัมผัสแล้วกับพื้นที่สีเขียวแบบนี้ซึ่งตัวผมเองเป็นเด็กประจำเก่าผมเลย get เรื่องของการใช้ชีวิตประจำแล้วก็อยากจะให้ ลูกสาวสองคนเติบโตอยู่ในรั้วของโรงเรียนวัฒนาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
แล้วคุณแม่กับคุณพ่อล่ะคะ
แม่กับคุณพ่อค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วคือเป็นโรงเรียนที่ตั้งแต่ตอนน้าโตยังเด็กคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนที่นี่เหมือนกัน ใช่แต่ก็ เข้ามหาลัยไวค่ะแล้วก็ สุดท้ายก็คือรู้สึกว่าเป็นโรงเรียนในฝันแล้วก็พาลูกสาวมาเรียนที่นี่น้องพอดีก็เป็นเด็กที่ภาษาอังกฤษเก่งมากๆนะคะอันนี้ขอยืนยันหลายคนจะถามนะแต่ว่าเอ๊ะแบบว่าอันนี้เป็นเพราะว่าเรียนเป็น English Program อะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วคือเด็กๆ น้องจะบอกได้เลยว่าภาษาอังกฤษคือเก่งแล้วก็มีความเป็นกุลสตรี คือเขามีความเป็นฝรั่งในขณะเดียวกันก็มีความเป็นไทยสูง แล้วทุกวันนี้ก็คือรักโรงเรียนมากค่ะแล้วก็เป็นสังคมที่น่ารักมากคุณครูโรงเรียนแล้วก็สภาพแวดล้อมโรงเรียนนี้สำคัญมากนะคะเหมือนเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ อยู่กลางเมืองจริงๆ School of Love ในที่นี้น้องโตไม่ได้มองแค่ความรักที่ครูมีให้กับเด็กเด็กมีให้กับโรงเรียนแต่เราเชื่อว่าทุกหน่วยทุกอนูของความเป็นวัฒนาวิทยาลัยคือความรักที่มีให้กับทั้งเด็กๆแล้วก็ส่งต่อ มาถึงผู้ปกครองที่รู้สึกว่าเราได้รับความรักนั้นไปด้วยค่ะ
ค่ะคุณพ่อมั่งค่ะ
ใช่ครับผม ส่วนของผมนะครับลูกสาวผมก็อยู่อนุบาล3แล้วนะครับก็คือตอนแรกที่เลือกโรงเรียนเนี่ยก็คือ ก็มองที่นี่ที่เดียวเลยเพราะว่าใกล้บ้านด้วยแล้วก็ด้วยตอบโจทย์หลายๆอย่างเรื่องหลักสูตรเรื่องอะไรด้วยนะครับก็เลยมาดูแค่ที่นี่แล้วก็สิ่งที่ผมชอบจริงๆที่นี่เลยก็คือเรื่องของ มารยาทกุลสตรีวังหลัง ตรงเนี้ยครับผมชอบเพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันหาไม่ได้ แล้วผมก็สอนลูกสาวไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยต้องตัดสินใจละมาที่นี่ก็คืออยากได้ทั้งอย่างที่คุณพ่อบอกเมื่อกี้ความรู้คู่วิชาการอะไรเงี้ยความรู้คู่คุณธรรมอะไรเงี้ยครับก็คือว่าเราอยากให้ลูกได้ความรู้ด้วยแล้วก็อยากให้ลูกแบบมีมารยาทแบบความเป็นไทยทุกวันนี้นะครับเวลาลูกไปไหนบอก ลูกสวัสดีคนนี้สิลูกก็จะสวัสดีมาหนึ่งแต่ถ้าเกิดถ้าบอกลูกว่าลูกสวัสดีแบบที่โรงเรียนสอนอ่ะแบบวัฒนา
วัฒนา <chuckles>
จะลงย่อไปสุดอย่างนี้เลย
เขาจะไหว้ย่อ ทุกคนก็จะแบบตกใจแบบเฮ้ยลูกอยู่อนุบาลได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็บอกว่าเนี่ยแหละครับเนี่ยครับก็เลยมาเรียนที่นี่ครับผมใจมากครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้พี่เฟย์คุณฟางฝากหน่อยครับสำหรับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รุ่นน้องแล้วกัน
ค่ะก็ที่จริงก็คือ คุณผู้ปกครองทั้งหลายเมื่อกี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเสียงยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะผ่านมา10 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะทางโรงเรียนวัฒนาก็ยังมีความเขาเรียกว่าเข้มงวดในเรื่องของความเป็นกุลสตรีอยู่ซึ่งเฟยว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะให้แบบอยากจะมีอยู่ในโลกสมัยนี้ที่แบบมันแบบหมุนไปเร็วมากใช่ไหมคะก็สำหรับใครที่ ต้องฝากถึงผู้ปกครองเนาะว่าผู้ปกครองไหนที่แบบว่ามองหาโรงเรียนที่เหมือนกับจะเป็น safe zone ให้กับลูกแล้วก็เฟยรู้สึกว่าเราเมื่อกี้คือได้คุยกับคุณครูแนะแนวหรือว่าหลายๆท่านรู้สึกว่าหลักสูตรตอนนี้ก็คือ
เข้มข้นมาก
ค่อนข้างเข้มข้นมากๆค่ะแบบว่าช่วงมัธยมปลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีการแบ่งสายอะไรที่ชัดเจนมากๆเพื่อให้น้องมีความเตรียมพร้อมแล้วก็มีความพร้อมที่จะไป
สาย
แบบ
เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
เข้ามหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นก็เฟยรู้สึกว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็รู้สึกชื่นชมในความเข้มงวดของคุณครูที่ทำให้แบบน้องๆทุกวันนี้ยังมีความเป็นกุลสตรีที่น่ารักอยู่มากๆนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เราก็การันตีมาด้วยระยะเวลาของทั้งหมดที่เป็น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทุกๆคนที่มีการพูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองที่เพิ่งพาลูกๆเข้ามาจนมันตัวเองลูกสาวอยู่ชั้นป.4 ก็มีศิษย์เก่าต้องบอกว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ย่อมอยากที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
ให้กับตัวเราลูกสาวเราคนที่อยู่รอบตัวเราแล้วตัวเองมีส่วนอยู่กับโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนมาถึงป.4 เนี่ยนะคะ พูดตรงๆว่าเหมือนความเป็นวัฒนาเข้ามาอยู่ในตัวรู้สึกว่ารักโรงเรียนนี้มาก แล้วก็ไม่ได้มีใครยัดเยียดสิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่วัฒนามอบให้กับทุกคนด้วยหัวใจ นี่พูดไปก็เหมือนจะร้องไห้ คนจะแซวว่าแล้วตกเป็นแบบศิษย์เก่าที่นี่หรือเปล่าแต่นี่จริงๆนะคะ
ใช้การแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้เริ่ม
คนจะบอกว่า คืออะไรก็ตามแต่คือตัวรู้สึกว่าเรา เป็นสิ่งที่โรงเรียนทำให้ด้วยใจแล้วมันก็สัมผัสด้วยใจค่ะ เชื่อว่าสิ่งนี้ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่าทุกคนน่ะต้องย่อมรู้สึกการันตีสิ่งต่างๆ เมื่อกี้นี้เนี่ยทั้งผู้อำนวยการผู้บริหารทุกท่านพูดถึงสิ่งต่างๆมากมายอันนี้ฟังแล้วตื่นเต้นมาก คือถ้าเทียบว่าในตอนนั้นในถึงตอนนี้โอ้โหโรงเรียนมีโรงเรียนไทยที่ทำหน้าที่ใช้ขอใช้คำว่าประกาศความเป็นไทยถือธงชาติไทยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ โอ้โหสุดยอดที่สำคัญคือเรามาพร้อมความเป็นไทยจริงๆ เพราะว่าเรามีมารยาทไทยที่อันนี้ขอการันตีนะคะว่าเด็กโรงเรียนเด็กนักเรียนของวัฒนาไหว้สวยมาก มารยาทดีมากๆ ในขณะที่พูดภาษาอังกฤษแบบ Amazing อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น character วัฒนา character หนึ่งที่น้องโตรู้สึกว่าน้องโตภาคภูมิใจใครที่ไม่ได้มายืนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ต้องภาคภูมิใจต้องขอขอบคุณโรงเรียนจริงๆค่ะที่ผ่านมาจนถึงวันนี้151กับปีหน้า 52
ปี 2ค่ะ
152 ปีแล้ว ก็ นโตะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ยังคง สนับสนุนโรงเรียนด้วยหัวใจ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้มีโอกาส อยากให้ลองเปิดใจ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เกินจริงค่ะ มีแต่อะไรที่เรารู้สึกได้เลยว่ามันอยู่ที่นี่มันเกินจริงกว่าจินตนาการ จริง ๆ คือความรักที่ได้จากโรงเรียนนี้ มันเกินกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้ อยากให้มาสัมผัสโรงเรียนนี้ด้วยตนเอง
สำหรับโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะ เราต้องบอกว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนแห่งความรัก The School of Love นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองหาโรงเรียนนะคะในการที่จะให้คุณครูได้ช่วยดูแลค่ะ โรงเรียนของเราคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับลูกๆของท่านนะคะ เริ่มจากอาณาบริเวณภูมิทัศน์ อาคารสถานที่อุปกรณ์สื่อนะคะ เราพร้อมครบครัน ในส่วนของคณะครูได้รับการพัฒนา ตอนนี้ท่านผู้จัดการอาจารย์ลันทิพย์นำคณะครูเข้าอบรมเรื่องการเป็น coaching นะคะ mentoring นะคะ เพื่อที่ว่าคุณครูจะสามารถช่วยเหลือเด็กในการที่จะพัฒนาศักยภาพหรือช่วยแก้ไขปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งที่โรงเรียนเน้นก็คือว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับเด็ก ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับเด็ก และก็โรงเรียนกับท่านผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นโรงเรียนวัฒนาคือพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ฝากลูกมาและเราจะดูแลลูกของท่านให้เหมือนลูกของเราค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้มีการพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอ